ขอบคุณนะครับผู้อยู่เบื้องหน้าแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังกันทุกๆคนเลย ขอบคุณศิลปินทุกๆคนครับ ลำดับเลยรวยแล้วกันเด้อ เมื่อนี้ถือว่าเริ่มแย่มยากดี ระบบเสียงครับช้างมิวสิกช้างออดิโอ เสียงกลางเสียงแหลมอมิเตอร์ ขอบคุณเสียนนท์ สุดยอดแห่งความมวลซืน ฝากอีกหนึ่งหมอลำเพลินนะครับ DNA สาวน้อยเป็นบันแพงหรือสาวน้อยสอง มีการมีงานอย่าลืมจะพลาดครับ ขอบคุณเจ้าภาพ100 กว่าคิวงานขอบคุณป๋าช่วยป๋าอ้วนเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ อย่าลืมอย่าพลาดครับวันเสาร์ที่ 21 กันยายนพอกันครับ ขอบคุณไทยรถแห่โดยเสียอาม ขอบคุณครูบิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณแม่ขันแม่ค้าแม่ขาย ลำลำรวยๆน้ำกันครับ ภาพสวยๆมุมสวยๆโดยบ่าวภูไทยสตูดิโอ ขอให้แฟนๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมอย่าพลาดครับ วันเสาร์ที่ 21 นะครับเจอกันที่นี่วันเสาร์ที่ 21 ครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเจอกันที่นี่พี่น้องสิมาอยู่มั้งครับ เจอกันที่นี่นะครับกับสาวน้อยหนึ่งนะครับอันนี้จบลงอย่างสวยงามครับสาวน้อยสองเดี๋ยวศิลปินถ่ายรูปก่อนลูกศิลปินทุกคนมาถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวศิลปินทุกคนมาถ่ายรูปครับ ขอบคุณชุดกำลังใจนะครับ วันนี้ระบบแสงสีเสียงสุดยอดนะฮะถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงาม นะครับจบลงด้วยความสวยงามเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนกันแล้วกันนะครับเจอกันที่นี่อีกครั้งอีกรอบนะครับวันเสาร์ที่ 21 กันยายน บ่าวผู้ไทยครับเตรียมกล้องให้หน่อยครับ โอ้ไฟเห็นตั้งแต่ทางเข้าสารคามเลยใช่ไหมสุดยอดนะครับเสียนนท์กับลุงปิยะจัดเต็ม โอ้เจ๊แป้ง
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็
สนุกเอาเงินเลยมาเนี่ยไม่แย่ขัน
เวลา6:20ครับ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทีมงานขอกล้องบ่าวภูไทยมาหนึ่งตัวนะครับถ่ายรูปให้หน่อย
แจ้งจางปังค่าตาครับพี่น้อง
21 กันยายนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะโตเกียวมิวสิกนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมาเต็มค่ายเลยพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเขากุ้มพร้อมครับ149
ก็จะเป็นคลิปแรก
บาท เริ่มจำหน่ายขายตั๋วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับ ออนไลน์สาวน้อยแพงครับหรือนะครับแฟนๆเดินทางมาฮอดนีนะครับเจอกันที่ตรงนี้เลยสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอกุสุวิสัยจังหวัดมหาสารคามครับฝากไว้นำเด้อมีการมีงานเมื่อกี้เพิ่นว่าสิจ้างสดๆเพิ่นว่าสิโอนเงินมาจับให้สดๆเลยเมื่อกี้นี่เมืองแล้วประทับใจเอาว่าติดงานจ้อยวันที่10
สอดแจ้งสอดแจ้ง
พฤษภาคมเนาะ เสียดายหลาย เมื่อกี้นะครับประทับใจจะจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เลย FC ก้อยเชลนี่ นะครับดูแล้วประทับใจมากกว่านะมันว่าเสียดายติดเขาติดงานก่อน100 กว่าคิวงานแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ลังคนว่าป้านุกโจสาวน้อยสองก็เห็นคักแท้สาวน้อยหนึ่งจะให้แพ้เด้อพะนะ สาวน้อยหนึ่งที่ใส่สาวน้อยหนึ่งยกมือดู สู้ไหม เนี่ย สาวน้อยสองคิดว่างานสิเต็มอีกนุ่มโจจะเปิดสาวน้อยสามอีกว่าพะนะจากนี้ไฟก็สิเป็นบ้าแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับจะสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเราก็คือครอบครัวเดียวกัน นะครับของนุ่มโจคือเรากับเฮียหน่อยครับ เอาดนถ่ายเนาะ ศิลปินทุกคนครับมองที่ดนนะครับมา นับให้น้ำแน่เด้อจุนเอ้ย นับให้หน่อยนะฮะนับให้หน่อยนะครับ เซียวไข่นอน เงี้ยหน่อยนอนเอ้าเสียนนตื่นแล้ววันนี้โอ้ เราจะมีงานนะครับเริ่มวันที่5เวทีเครื่องเสียงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะซ้อมกันอีกวันที่2 3นะครับ แล้วก็มือแรงเราจะมีการเซตไฟเซตระบบกันไหมเราก็จะปรับปรุงให้มันดีที่สุดนะครับ โอเคยังนับมาครับ ยิ้มนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ สาวน้อยสอง ขอบคุณครับ JO1 JO2 ยังอยู่ไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยยูทูบเบอร์นะครับ support ทีมงานอ้าวลำลำเรื่อยๆน้ำกันนะครับ ขอบคุณมากครับศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับจบลงอย่างสวยงามปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ
ครับพี่น้องก็ เช้านี้ครับก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผม
ทุกคนเก่งมากเลยนะครับพร้อมอาจารย์นักดนตรีพร้อมทุกแผนกเลยสาวน้อยลำเพลินโชว์
เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแรก งานแรกครับผม
นะครับ เก่งมากเลยนะครับสร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่
สุดยอดครับพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอะ
เดี๋ยววันหน้าเราต้องดีกว่าวันนี้
โอ้สุดยอดบอสโจมันเฮ็ด
เนาะ
ดีเฮ็ดใหญ่ครับ
นะครับ วันพรุ่งนี้เราต้องดีกว่าวันนี้
ก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน ขอบคุณแฟนๆครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับ เริ่มขายบัตรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
สอดแจ้งครับสอดแจ้ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สอดแจ้ง
ประทะนะครับโตเกียวมิวสิก
ครับ
นำโดยปฏิบัติฟินแลนด์ครับ วันเสาร์
อันไหนครับ
บ่าวตุ้ง
ที่
บ่าวตุงเจวัน
21 กันยายนครับเจอกันที่นี่
โอเคครับพี่น้องฝากช่องบ่าวตุงนำเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านชวลิตผู้ใหญ่บ้านมูซีครับพร้อมกับท่านกำนันสุรัง
โอเคครับ
ช่องเอ็มนะครับต้นแคเจวันนะครับ
นะครับเจ้าของสถานที่
โอเคครับ
นะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆทีมงาน
สอดแจ้งสุดยอดสุดยอดทุกคน
ขอให้ท่านเดินทางสุขภาพร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งครับ
เออ
อย่าเจ็บอย่าจนครับเจอกันวันที่
ช่องไหนเนี่ย
21 กันยายนที่นี่ครับ
บ่าววัด
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เมืองสกุล JO2
หน่อยนะคะ
ฝากหน่อยครับทุกคนครับผม โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องสุดยอดหลายครับสุดยอดหลาย เดี๋ยวสิพาไป สัมภาษณ์ผู้ใดดีวะ ครับผมเดินทางมาไป ครับ
เดี๋ยวมา
เป็นจังไดเนี่ยครับ
ไม่รีพอละ
ม่วนบ่ครับ
ม่วนอยู่
มาอีกบ่ครับ21นี่21มาบ่
เฮ้อ
เป็นแดนเซอร์โอ้ เป็นไดครับเห็นในวงสองเล่นแล้ว ดีเนาะ สุดยอดครับสุดยอดสอดแจ้ง อันนี้ยังเหมือนเดิมไปไหลนอนมาอันวะเนี่ย <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม ครับพี่น้องครับผม กาคลิปนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ ช่วงแรกก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายครับให้เบิ่งแบบเรียลไทม์ครับผม กะคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ